สวัสดีครับ
เฮ้ยยิ้มเหมือนวิลเลียมนั่นเนี่ย
อีวิลเลียมบอกว่าเอาอายุสัก40ได้คุณ
โทษนะ นี่ว่าแก่เหรอ
เฮ้ย นี่ แฟนนะกล้าพูดแบบนี้แสดงว่าแฟนนะมีอายุจริงอะ
เฮ้ยผมอายุน้อยกว่าคุณอีกคุณวิลเลียม
ไม่จริงอ่ะคุณดูแบบคุณดูอายุมากกว่าผมอ่ะ
เถียงกันเรื่องอายุซะแล้ว คุณทักวิลเลียมคนเดียวได้ไงครับเอสเขานั่งอยู่ตรงนี้
ไม่กล้าทักเยอะครับกลัวคุณวิลเลียมเขาหึงครับ
โอ้ย
นี่ขี้แซวด้วย
ก็เราก็เป็นวิลเลียมไม่ใช่เหรอ
ผมเป็นแฝดของวิลเลียมครับ คุณก๊อตจิสวัสดีครับ
คุณมาเรียกผมว่าคุณรู้จักผมเหรอครับ
ผมเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างครับคุณก๊อตจิครับ
โหยแรง
แต่โทษแฝดใช้คำว่าผ่านหูผ่านตา
คุณครับมันเหมือนลักษณะเหมือนป้ายรถเมล์ยังไงไม่ทราบ ผ่านหูผ่านตาเหมือนเป็นป้ายบิลบอร์ดอะไรอย่างงี้
เคยมีโอกาสได้เจอคุณก๊อตจิตามงานบ้างครับ
มีเจอตามงาน
คุณแม่ก๊อตจิเขาไปร่วมงานเรื่องสายตรงสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉลองร้านแว่น
ไปทำไมครับ
แสดงว่าสายตาก็พอกัน
พอกันนะครับแปลว่าคุณก็พอ
พี่เฟย์สวัสดีครับ
เขาทำเป็นเรียกพี่แน่เลยอ่ะ
ผมเป็นแฟนเพลงของเฟย์ฟางแก้วนะครับ
ตอนแรกบอกเป็นแฟนตื่นเต้นเลย
ตกใจ
ใจเต้นเลยอ่ะ
คุณเป็นแฟนของเฟย์ฟางแก้วคนที่นั่งอยู่ชื่อเฟย์ชื่อฟางหรือชื่อแก้ว
ชื่อแก้วครับแค่ไม่ใช่ครับ
ตัวจริงตัวจริง
ชอบมากไม่ว่าจะเป็นเพลง MSB
นั่นไง
มีสักเพลงที่ถูกไหมคะ
มีสักเพลงที่ชื่อถูกไหมไม่แน่ใจแต่ว่าพี่เฟย์ถูกใจผมมากเลยนะครับ
พูดจางี้เดี๋ยวโดนนะพูดจางี้เดี๋ยวโดนนะ
รู้จักแฟนพี่เขาเปล่า
ข้ามไปข้ามไปป่ะ
เอ้ยรีบข้ามกันเลยครับพี่
ข้ามไป
คุณบอยปกรณ์เป็นใครผมไม่รู้จักเลยครับ
คุณแฝดนี่เขาเป็นคนพูดเก่งนะ
แล้วเขาดูเป็นคนเชี่ยวนะเขาดูเป็นคนต่อปากต่อคำกับคนได้
อยู่วงการนานแล้วดิคุณ
เพิ่งอยู่เมื่อวานเองครับ
คุณนั้นมีใครบอกว่าคุณคนไหมฮะ
เยอะเลยครับ